เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นทริปของ BMW มุกชชัยโมโตวาค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราพาลูกค้ามาเที่ยว วังน้ำเขียวเขาใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวไปเขาอีเที่ยงต่อค่ะ
โอ้ครับครับ
ก็เดินเข้าไปชมน้ำตกข้างในนะคะ เพราะว่ามันสวยมากนะเวลานี้น้ำมันค่อนข้างจะเยอะมาก
ใช่ครับใช่โอเคครับ เดี๋ยวตามนะครับตามเจ๊ฝนไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในอุทยานนะครับ เป็นน้ำตก ม่านฟ้านะครับ นักท่องเที่ยวก็ เยอะพอสมควรนะครับ เจ้าหน้าที่ทางอุทยานก็แจ้งว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สวยที่สุดนะครับ เป็นช่วงที่น้ำเยอะแล้วก็สวยที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็ จะเข้าหน้าหนาวแล้วน้ำก็จะไม่ค่อยมีนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เมื่อคืนนี้มีฝนลงมานะครับ กับเมื่อเช้าก็ค่อนข้างจะลื่นนิดนึงนะครับ ก็เดินด้วยความระมัดระวังนะครับ
ขอให้โชคดีค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
อ๋อ น้ำตกอีก100 เมตรนะครับ
100 เมตรค่ะ
ไปครับไป อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้านะครับ ที่ทาง เชิดชัยเราพามาทริปวันนี้นะครับ อันนี้ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นที่จะเดินไปสู่น้ำตกนะครับ รอลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ เพราะว่ามีฝนลงมาตอนเช้านะครับ นี่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่เจ
ลองใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะลื่นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวนะครับ
สวัสดีค่ะ
กลับแล้วเหรอครับคุณแม่
กลับค่ะ กลับไปคอยลูกข้างล่าง
อ๋อครับครับผม นะครับ เดินนะครับ ตาม ก้อนหิน ลากไม้ขึ้นไปนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ต้องเตรียมตัวหน่อยนะครับ รองเท้านะครับต้องหาที่ ใส่ที่ไม่ลื่นนะครับยึดเกาะดีๆนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โห ชันมากนะครับได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับใกล้จะถึงแล้ว อย่างที่บอกนะครับต้องรองเท้าต้องหา ที่ไม่ลื่นนะครับ ที่มันยึดเกาะ เพราะว่าตรงหินนี่ฮะ มันจะมีพวกตะไคร่น้ำครับขึ้นครับ ถ้ารองเท้าไม่พื้นที่ไม่ยึดเกาะนะครับมันจะลื่นนะฮะ เขียวๆนี่คือตะไคร่น้ำนะครับ อันนี้พี่คนนี้พาลูกมาด้วยนะครับ เด็กคงขึ้นไม่ไหวก็ต้องอุ้มขึ้นครับ โอ้นี่ครับลื่นครับ สงสัยมีคนลื่นแล้วนี่ครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาถึงแล้วนะครับ เป็นไงตั้น ทันไหม650ทันไหม
สบายครับ
สบายใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นน้องที่เป็นลูกค้านะครับ โอ้
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ดีไหม
บรรยากาศดีมากเลยครับน้ำตกสวยมากครับ
สวย
ให้มาลองชมดูครับ
โอ้สวยมากครับ เป็นไงพี่ประภาส
ฮะ
ได้ไหม
ได้ ใช้ได้
ความเร็วใช้เยอะไหมพี่
ฮะ
ทำไมจมูกบานจังอ่ะ
ที่ขี่มา
ก็ปกติ
อ๋อ
นะทำไมจมูกบานจัง
เดินเหนื่อยเดินเหนื่อย
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่
มันเป็นยังไงจากที่บานแล้วมันบาน
ยอดครับ sorry
โอ้น้ำสวยมากนะครับ
โอ้ยิ่งตรงข้างล่างยิ่งสวย
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ
ไปดูใกล้ๆ
ก็ดูแต่เต็มไปหมดเลย
โอ้ลื่นมากนะครับต้องเดินระวังหน่อยนะครับ อึ๊บอึ๊บ
เดินไปถ่ายตรงนี้เขาตรงโน้นไปถ่ายตรงนี้
เป็นไงนายก
ดีครับดีครับสนุกมากเหนื่อยด้วย
เหนื่อยด้วยนะครับ
ได้เหงื่อเลยครับได้เหงื่อเลย
นึกถึงน้ำตกที่ลาวนะพี่
อันนี้ไม่สไลด์นะน้ำตกที่เรายังสวยไม่เท่านี้เลย
ลาวใต้น้ำตกเยอะนะครับ
ใช่ใช่
คิดถึงลาวใต้เลยครับเห็นน้ำตก
ครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยครับ
สวยกว่าที่เราซูไม่ผิดหวัง
สวยกว่า
เป็นน้ำตกที่ไม่มีคนค่อยมานะพี่
ใช่ใช่
ขึ้นไม่ไหวทำไงนะ
ตัดฟันนะพี่ ตัดฟันตัดเยืองเนาะ
สวยกว่าแต๊ดแฟนอีก
<laughs> โอ้โหนะครับสวยมากนะครับ
อันนี้ช่องไหนครับ
เซลล์ภูธรนะครับผม
โอ้เซลภูทรโอเค
ยูทูบเดี๋ยวยูทูบ
ช่องนี้มันอะไรจะเด้งก็ไม่รู้จะล่มสักทีเนี่ยนะ
นะครับนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปนะครับเพราะโอ้ม่านน้ำสวยมากครับผม สมกับชื่อม่านฟ้าเลยนะครับ โอ้โห นี่ก็กลุ่มลูกค้าที่เราพามาเที่ยวนะครับ
ถึงขั้นเหงื่อออก
ที่สุเมธนะครับ
เอาผู้นำน้ำก่อน
เป็นไงครับพี่ทรง
ก็บางทีมิตรภาพเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่หลักสระบุรีนะ
ใช่ไหมครับมันเริ่ม
มันเริ่มต้นที่เชิดชัยก็ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้เด็ดครับอันนี้เด็ด
ต่อเป้าละรถอ่ะรถอ่ะรถอ่ะ ขี่800ขี่น้ำเขาบ่ทันแล้ว ไม่เอา เอารับรถวันไหนตกลงมาดีๆ
อ้าวคุณเจ๋งครับคุณเป็นเซลล์อ่ะ
เฮียหมู คุณลงถามว่ารับรถวันไหนดี
ขี่ไม่ทันเขาแล้ว
ฮะ
เจ๋งรับผิดชอบ
อันนี้ก็ ชมน้ำตกไปก่อนนะครับ
ตายแล้วเหมือนดาวยังไงล้อมเดือนเลย
สิพี่เหรอ
โอเคอันนี้พอเปลี่ยนเลนแล้วกว้างแล้วครับเนี่ย
สวยไหมครับ
สวยมาก
ทีนี้จุดต่อไปนะครับ เราก็จะพาลูกค้าไป รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ที่ร้านอาหารบ้านนอกคอกนานะครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้ ลูกค้านะครับ ชมกับ ความสวยงามของน้ำตกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลงแล้วนะครับ
ไปตรงนี้ อาบน้ำเหรอ เอาผ้ามาอาบน้ำเหรอ
พี่เชิญครับ
อ๋อถ่ายข้างหลังเหรอ
ลงแล้วนะครับ
เก็บหลักฐานได้ใครลื่นใช่ป่ะ
คนถ่ายจะลื่นพี่ นี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับ โอ้นะครับ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นน้ำตกที่ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ส่วนมาก นักท่องเที่ยวก็จะรู้กันน้อยนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีหลายน้ำตกนะครับ นี่กำลังลื่นนะครับ ต้องลงช้าหน่อย ต้องค่อยๆลงนะครับ Thank you thank you ไปเลยนนท์ ลื่นนะครับ
ไปนะ
ระวังลื่นนะครับ แนะนำให้ถอดรองเท้า
ได้เหรอ
เพราะว่าน่าจะลื่น ลื่นมากนะครับ ฝนตกลงมาเมื่อเช้านี้นะครับ
นี่เราไปร้านอาหารใช่ปะใช่ใช่เพราะว่ามัน ห่างไม่มากเลยแล้วต่อจากร้านอาหารเราไปไหนต่อ ไปที่เขา ไปมาดูดาวด้วยขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวพาลูกค้าไปรับประทานอาหารแล้วนะครับ
เราไปทางไหนอะไปทางออกเขาใหญ่นี่ใช่ปะ
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศที่ร้านอาหารให้ชมอีกรอบนึงนะครับ
ตอนที่วันนั้นเราไปดูเราไปออกปากช่องเลยป่ะ ไปเขาเก็บ อ๋อเราไปออกปากช่องใช่ไหม หน้าขึ้นมาเลย เอาไม่ขึ้นเลย
ไหนใครบอกพี่ว่าเมื่อเช้าดิตาเจ๋งแกจะไปเดินป่าที่ไหน
ไป
มีคนแซวเลย
เดินเลยไหมล่ะ
ระวังลื่นนะครับ ข้างบนลื่นกว่านี้นะครับ
398พอดีเลย
398ป่ะพี่
เออ398
เปิดแล้ว
เอาไปเผื่อ
<laughs> เออมาสิ
สวัสดีค่ะ แอมไฟค่ะ โอเค เปียกไหม
เปียกคอนทำอุ้ย
ไม่เปียกเลยวะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ
ยันไข่
เปียกไหมครับพี่ต่าย
วันนี้เปียกยันไข่เลยครับ
ขอสามคำไม่ได้สามคำว่ายังไง
เปียกยันไข่
<laughs> เจอฝนนะครับทริปนี้เจอฝน ตอนนี้ก็ถึงร้านอาหารบ้านนอกคอกนาแล้วนะครับ โอ้โห ร้านก็บรรยากาศดีนะครับ สวยเลยครับผม เป็นไม้ไผ่นะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ ส่วนนี้นะครับ
น้ำฝั่งนี้ว่างเดินมาตอนไหนวะ
ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ พัก ทานข้าวเที่ยงนะครับ ที่ร้านอาหารนะครับ บรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวต้ม นะ เอาต้มนะ
ไม่ค่อยจะหิวเลยใช่ไหมเอาเต็มที่เลยครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับ ไม่ค่อยหิวนะครับ ไม่มีใครคุยกันเลยนะครับ
เดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวรูปไปเบิ้ง นายกเอารูปให้เจ๋งดูดิ
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในร้านนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ
หรือว่าจะให้ไปสำรวจก่อน แล้วเราลงมาคุยกันดีกว่า
โซนร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องจักสานนะครับ ขายนะครับ กระเป๋านะครับ หลายอย่าง มีดโกนหนวดนะครับเนี่ย เป็นงานไม้นะครับ งานไม้น่ารักน่ารักนะครับ ไม่แพงนะครับ80 บาท100นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องจักสานนะครับเป็นกระเป๋านะครับ ก็มีหลายแบบนะครับกระเป๋าสวยๆนะครับ250 บาทนะครับไม่แพงนะครับ300นะครับ300 กว่าบาทครับผม ทางนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์กาแฟนะครับ นี่ก็บรรยากาศสวนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้วยธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารนะครับ บรรยากาศดีครับ นี่เป็นสะพานนะครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับ แต่ตัวนี้เอาไว้ข้ามห้วยเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ บ้านพักนะครับ มีห้องพักให้ด้วยนะครับตรงนี้ สวยครับ บรรยากาศแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ บ้านนอกคอกนานะครับ สมกับ ชื่อร้านเลยนะครับ นี่เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ แขกที่เข้าพักด้านในนะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ นี่เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีแปลงผักนะครับ นะฮะ แปลงผักก็อยู่กลางร้านเลยนะครับ น่าจะเป็นพวกสลัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเหมือนนะครับ ที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ มีหลายโซนนะครับ โอ้ยพี่ว่ายางโอเคไม่ได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโซนร้านกาแฟนะครับ อร่อยไหมครับ
ลอยครับหิวมากครับ ที่ทางโต๊ะ
เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์นะครับวันเกิดลูกค้านะครับ ซึ่งมาร่วมทริปกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเค้กอยู่นะครับ เพื่อไปเซอร์ไพรส์นะครับ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you.
จะตอบเขาว่ายังไงเขาทักมาทำไม
เอา
ต่อ
ต่อ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ
One two three
ไอ้ต่อเนี่ย เนี่ยถ่ายไหม
ครับนี่ก็เป็น ที่สุดท้ายนะครับ ที่ พาลูกค้ามานะครับ นั่นก็คือ เขาเยเที่ยงนะครับ ตรงที่กังหันนะครับ ตอนนี้ก็จอดให้ถ่ายรูปกันเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วผมจอดตั้งเลย อดไม่ได้ผมจอด
ขออนุญาตถ่ายภาพหมู่นะครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็จะเก็บ นะครับรูปหมู่นะครับ จบทริปนี้นะครับ นะครับ เก็บภาพจบทริปอยู่นะครับ จบทริปอยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับ บรรยากาศบนเขายายเที่ยงนะครับ
ดีครับไปถึงแล้วจะได้พักผ่อน
ต้องไปเช่าอีก อันนี้เราแค่แบบเซิร์ฟมาเท่าไหร่
มันจะมีที่จอดไหมวะฝั่งนี้
พี่เอาจักรยานไหมนี่